อ่าถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบพระทุกรายการเรียบร้อย นะฮะผลงานของวันนี้นะตื่นตั้งแต่เช้านะครับยันตอนนี้ห้าโมงเย็น ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอ่า นี่ครับ นี่อันนี้เสือเพ่นน้อย นะครับดำอมม่วง นะครับเสือเพ่นน้อยปีสองหนึ่งนี่อันนี้คนถามใน YouTube เยอะ นะกว่าจะได้สวยๆมานะหลายวันเลยทีเดียว เหรียญสาริกาคู่หรือว่าวัดลวกสุทธารามเสือกับวัดลวกดำแล้วก็ดุนะครับอันนี้สวยดุ สาม <coughs> พระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะฮะพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ นะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะมันจะมีสวยแบบใสกระจกเนาะอันนี้ไม่ใช่สวยแบบใสกระจกแต่มันจะสวยแบบบ้านๆขึ้นลุง นะมันจะมีลุงฟ้าๆขึ้นนะครับองค์นี้หน้าตาสะสวยเลยนะครับแต่พระบ้านๆหน่อย นะครับสี่นะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์อันนี้ก็ถ้าไม่มีเจ้าของผมจะมาคู่กับกระไหลเงินผม นะอันนี้สภาพสวยมาก นี่นะครับเนื้อทองแดงลมดำเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองอยู่ นะครับห้า นะฮะอันนี้สวยมากเลยเป็นกระจกเลย เดิมๆจัดๆนะครับใต้ร่มเย็นนะครับบล็อกกองกระสาบจัดสร้างเดี๋ยวผมจะเอามาสอนดูแท้ปลอมจุดจ่ายตังค์แล้วก็เอามาเทียบกับองค์เก๊ด้วยผมมีเก๊ด้วยนะฮะจะเอามาคู่กับลมดำจะมาสอนดูกันคืนนี้ใน YouTube นะ นะครับ สามนี่ครับตำนานเสือเพ่นหางงอโค้ดเลขสองไทยจุดสูงสุดของเสือเพ่นสองหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับก็คือหางงอโค้ดเลขสองไทยนะฮะถ้าในสภาพผิวเดียวกันนะครับสภาพผิวเท่ากันสภาพผิวเดียวกันเลขสองไทยจะแพงกว่าหูขีดเยอะมากๆนะครับ ทุกวันนี้ที่เราเห็นหูขีดมันแพงเพราะว่าหูขีดเขาปีสองสามออกทีหลังมันจะมีผิวที่สวยกว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเจอหางงอแบบผิวสวยๆเท่ากับหูขีดเนี่ยหางงอเลขสองไทยจะแพงกว่าเท่าตัวหนึ่งนะครับหรืออาจจะสองเท่า นะครับ อ่า นี่ต่อไปนะครับเสือเพ่นน้อยองค์นี้เป็นน้ำตาลอมแดง น้ำตาลอมแดงช่วงนี้ผมล่าอาณานิคมเสือน้อยนะอ่า เสือสวยๆเก็บเวลเลยช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เก็บเวลได้ นะฮะอันนี้คือหยดน้ำเล็กหรือว่าเมืองทองปีสองสอง นะ อันนี้สภาพสวยนะครับเดิมๆเลยสวยมากจมูกโด่งผิวเดิม นะครับ นี่ นะฮะสี่นี่ครับมหาบลัยเสือหมอบโคสอ นะครับฟ้าฟอร์มนี้ไม่ได้เจอนานแล้วคือมันสวยแบบสวยธรรมชาติแล้วก็มาอาอูคมชัดพญานาคไม่บอดและจมูกแหลมปิดเลย นะพร้อมกรอบเงินมือหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กี่องค์แล้วเนี่ยสี่บวกห้าเป็นเก้าอ่าองค์ที่สิบครับนี่นะครับนะรอบ ซื้อมาแก้ตัวนะไม่รู้ว่าเฮียเขาจะยังรับอยู่หรือเปล่าเฮียพระสิทธิ์นะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับองค์ที่แล้วเขาจะมีรอยแตะที่จีวรหน่อยนะครับแล้วผิวก็จะมาบ้านๆส่วนองค์นี้ก็คือเป็นผิวประหลอดกระจกเลยนะสวยมากนะผิวยังกับพ่อเกษมพบลเลยนะแต่ว่าอันนี้คือพระปีหนึ่งเก้าผิวอย่างนี้ไม่ง่ายแล้วก็สวยจัดๆเลยนะครับ นะอันนี้ก็ ถ้าเฮียไม่โดนน่าจะมีคนโดนอยู่แล้วองค์นี้ อันนี้เสือเพ่นน้อยปีสองหนึ่งองค์ที่สาม นี่ครับอันนี้น้ำตาลอมม่วงนะครับ นะต่อไปเป็นเหรียญนะครับ The Big Lotus นะครับหรือว่าเหรียญบัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นเลเวลที่สวยขึ้นมาอีกหน่อย นะครับผมมีองค์หนึ่งที่ได้มาก่อนหน้านี้จะเป็นดำดำแล้วก็ดุดุ ส่วนองค์นี้จะเป็นน้ำตาลออกดำนะแต่ว่ามันขึ้นลุงม่วงนะครับเห็นไหมถ้าเป็นจมูกสวยจริงๆมันจะเป็นแท่งแบบนี้เลยนะจมูกสวยเป็นแท่งแบบนี้เลย นะครับผิวเดิมนะครับ นะแล้วก็ต่อไปเป็นนะครับ นะเหรียญหันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหรือว่าเหรียญน้ำเต้าปีสองห้า เนื้อทองแดงลมมันปูเดิมๆบ้านๆแล้วก็ลุงด้วยนะครับพระสวยลุงที่เดิมตัวจริงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเต่าสบายใจในราคาสบายตัว อ่าปกติสบายใจแดงๆแบบนี้ก็จะเปิดพันหน่อยๆพันต้นๆนะแต่องค์นี้ผมซื้อไม่ถึงพัน นะเพราะว่าผิวเนี่ยเทพเลยนะผิวนี่สวยมากแต่ว่าจมูกเขาจะแตะปลายหน่อยนึงนะองค์นี้อาจจะขายไม่ไม่ข้ามพันนะเพราะว่าเราก็ต้องปรับราคาตามความเหมาะสมให้ลูกค้าเนาะ นะฮะต่อไปเป็นนี่นะฮะมหาโหดนะฮะเป็นผิวกระจกเลยประหลอดนะองค์นี้ลุ้งเขียวด้วยนะ นะเจ้าของมีสิบสามเหรียญนะผมเลือกมาสามเหรียญ นะฮะเลือกสวยจัดๆมา อันนี้พ่อเกษมเขมโกหลังพปลปีสองห้าสองสาม นี่องค์ที่สองดูครับกระจกเลยนะสวยทั้งผิวทั้งจมูกทั้งรายละเอียดนะครับ องค์ที่สาม สุดจัดแล้วนะครับสามเหรียญนี้คือสวยสุดแล้วนะฮะที่เลือกมาพี่ดูขอบตัดนะ ขอบตัดกระแทกตาเลยนะดูครับสวยแดงมาก นะครับต่อไปเป็นนะครับอ่าคนที่ชอบพระพร้อมทอง อันนี้มันก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเห็นไหมทองนี้ห่วงประกบสองชั้นคอห่วงประกบสองชั้นห่วงดียกซุ้มนะเพราะว่าพระหล่อมันต้องทองใหญ่ประมาณนี้มันถึงจะแขวนได้ นะครับอันนี้เป็นนะครับเจ้าสัวหล่อนะครับ ปี อ่าอันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นสี่นะฮะรุ่นสี่พิมพ์ใหญ่เจ้าสัวสี่วัดกลางบางแก้ว กรอบทองน่าจะเกือบเกือบสองกรัมมั้งนี่นะครับ ถ้าทำใหม่ก็ห้าพันกว่าบาทนะครับแต่อันนี้คือตีมาแค่ราคาน้ำหนัก นะฮะพี่ๆคนที่ซื้อไปก็จะคุ้มหน่อยเพราะว่าทองไม่มีฉีกขาดไม่มีตำหนิ นะครับ
นะ ต่อไปเป็นนะครับ นี่นะ
ครับเกตชัยโยอ๋อไม่ใช่นะอันนี้สมเด็จหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะผงน้ำมันปีสองห้า อันนี้แน่นๆเดิมๆ เปี้ยๆเลยนะสวยมากนะฮะองค์นี้ นะครับนี่ข้างหลังจะเป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อสุดนะฮะองค์นี้จะขึ้นเป็นคราบเขาเรียกว่าคราบเขม่าขาวอะคราบแป้งขึ้นนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นบล็อก
ธรรมดาที่ความสวยไม่ธรรมดา นานๆนะครับจะได้กระไหล่เงินเดิมๆที่มันไม่ใช่กระไหล่เงินแบบก๊าซฟ้าๆนี่มันคือกระไหล่เงินแล้วขึ้นลุงหรือเป็นสี
ชมพูอ่ะเป็นก๊าซสีชมพูพายชมพู อันนี้มะอะอุคมชัดพญานาคสองข้างไม่บอดนะครับแล้วจมูกแหลมมากนะครับคือเอามาคือได้มาคู่กับโค้ชสอเลยนะ นะครับกระไหล่เงินเดิมจัดๆเลยผิวกระจกนะครับต่อไปเป็นเจ้าสัวสองพิมพ์เล็กวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผง นะครับอันนี้เลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วจริงๆไม่ใช่เลี่ยมเก็บผิวหรอกนะเจ้าของพระทำทอง นะแต่ผมบอกตรงๆว่าคือพระมันราคาไม่ข้ามพันนะพิมพ์เล็กอะนะแต่ว่าทองทองหลายพันนะผมน่าซื้อไม่ไหวเผื่อลูกค้าไม่ไหว นะก็เลยมีการเจ้าของเอาทองไปผมเอาพระมานะมีซองเดิมด้วยนะแต่ซองอาจจะขาดหน่อย นะครับ นี่นะครับต่อไปก็เป็นกรอบทองอันนี้ผมซื้อมาใส่ศรีนคร นะฮะซื้อมาใส่ที่นครนะครับ อันนี้ผลงานทั้งหมดส่วนกล่องอันนี้ซื้อมาฝากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับซื้อมาฝากลูกค้าท่านหนึ่ง นะพอดีก็จริงๆกล่องมันเล่นประมาณนะมันจะเปิดกันห้าร้อยหกร้อยนะครับแต่มันก็จะซื้อกันจริงๆก็ประมาณสี่ร้อยนะฮะสามสี่ร้อยประมาณนี้ นะฮะอันนี้ผมซื้อมาฝากสปริงแข็งเปี้ยเลยนะ อันนี้กล่องแท้ๆนะกล่องปลอมมีเยอะนะครับ นะฮะนี่นะครับแข็งมากเลยสปริงนะของแท้สปริงจะแข็งมาก นี่นะครับสุดความสามารถแล้วนะ
สุดความสามารถแล้วได้เท่านี้ก็สุดแล้วเพราะว่าพระแบบนะเวลาผมไปซื้อพระไม่ใช่เจอเป็นพระแล้วก็จ่ายตังค์ซื้อมา ไม่ใช่ว่าเจอพระแท้ก็ซื้อเจอพระแท้ก็ซื้อไม่ใช่นะฮะของเราก็คือต้องพระแท้ด้วย นะผิวเดิมด้วยแล้วก็สวยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะยากหน่อย นะแต่ที่หายากแล้วทำไมหาได้ก็เพราะว่า นะเราอาจจะซื้อแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงแต่เราได้พระสวยจบ นะถ้าคนซื้อพระไปเรื่อยๆซื้อพระไปนานๆเก็บพระเล่นพระไปนานๆจะรู้เลยว่า
นะถ้าเรามีพระเนี่ยสภาพทั่วไปที่ใครๆก็มี สามสี่ เหรียญนะนะครับแล้ววันหนึ่งเราไปเจอพระนะฮะคนที่มีพระที่ซื้อแพงกว่าเราประมาณครึ่งหนึ่งนะแต่มันสวยกว่าที่เรามีทั้ง สี่ห้า เหรียญนะวันหนึ่งพี่จะรู้สึกว่า เราจะรู้สึกแพ้นะครับ ถ้าเรารู้สึกดีรู้สึกชนะ เราต้องซื้อพระสวย นะเราซื้อพระสวย นะครับ ส่วนพระไม่สวยผม
ก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเคลียร์ออกหลังบ้าน นะฮะ
อ่าองค์นี้พวกนี้จะเป็นสวยผิวเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมติดตามคืนนี้ใน YouTube นะครับ ช่องเมคิน Channel ครับผม เอ้ย ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเมคินราชันพระเครื่องแล้วนะครับ เออ ผมประกาศหน่อย ตอนนี้ช่องเราเปลี่ยนชื่อเป็นเมคินราชันพระเครื่อง
นะชื่อช่องมันจะได้ตรงกับชื่อร้านในบัตร แล้วมันจะได้ตรงกับชื่อช่องฟ้า ชื่อเฟซส่วนตัวชื่อเพจร้านนะฮะจะตรงกันหมดเลยนะพี่เพื่อป้องกันพี่ๆสับสนนะครับ
อ่า โอเค
นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ขอขอนอนสักชั่วโมงก่อน
นะ ขอกินข้าวขอทำอะไรแล้วก็นอนสักชั่วโมงก่อนครับ